ไม่ดังเลยนะครับเราจะไม่ให้ร่วมขบวนกลับบ้านนะครับให้นอนนี่นะฮะ
ครับสวัสดีครับ ฟังท่านชม ที่ชมภาพสดๆขณะนี้นะฮะวันนี้
เอาละครับเริ่มต้นที่เขตหนึ่งครับสง่าธน
เป็นวัน ที่เท่าไหร่
สงวนวงศ์ครับ
วันที่ 4 มิถุนายนนะแล้วก็เป็นวันปราศัยใหญ่อีกครั้งหนึ่งของพรรคเพื่อไทย
เชิญยืนเลยครับยืนด้านหน้าเลยครับ เอาขอเสียงแฟนคลับพี่สง่าเลยครับขอเสียงอีกทีครับ
อีกสักครู่หนึ่งนะฮะคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร จะขึ้นปราศัย เสียงที่ท่านได้ยินขณะนี้เป็นเสียงของปายัพปั้นเกต
อยู่ไหมครับ มาแล้วครับยืนรอแล้วครับเขตหนึ่งครับเขตหนึ่ง
ซึ่งก็เป็นขุนพลอีกขุนพลหนึ่ง
นี่ฮะเขตหนึ่งมาแล้ว
ที่ยืนหยัดต่อสู้ร่วมกับนปช
พี่สง่าอยากจะชูมืออะไรสักอย่างไหมพี่โอ้ชูมาหนึ่งนิ้วแล้วครับ
วันนี้ทีมข่าว 89 FM พร้อมทั้งสำนักข่าว ภาคตะวันออก
โอ้โหนี่แฟนคลับโอ้โหดูที่นั่นผมไปอย่างรวดเร็วครับ
ได้มาเกาะติด สถานการณ์ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะพาท่านไปชม
เขตสองครับมานิดทองสุข
บรรยากาศโดยรวมครับ